ครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดอะไรวะเนี่ย
ถามคนพามา
อันนี้อยู่ที่ไหน วัดอะไรนะ
อยู่ วัดศรีวารีน้อยครับ
วัดศรีวารีน้อยวันนี้ คุณจะพาผมมากินอะไรเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาชื่อป้าอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่รู้ว่าอร่อย คุณดูดิ ชื่อร้านเขายังไม่มีเลย
เดี๋ยวนะให้ดูก่อนนะ
ตรงเนี้ยไม่มีชื่อร้านนะ
แล้วดูคุณดูที่จอดรถนะ มันเป็นที่จอดแบบอันนี้เขาเรียกว่าต้องร้านลับ
ร้านลับร้านลับ ร้านลับ
ป้าร้าน ไม่มีชื่อร้านอ่ะเรา
มัน คุณ search ใน Google ได้คุณ search อย่างนี้ก็ได้ใน Google เนี่ย ร้านก๋วยเตี๋ยววัดศรีวารีน้อย
วัดศรีวารีน้อยวัดศรีวารีน้อยอยู่แถวไหนเนี่ย มัน
ถ้าเกิดมันมาได้สองทางนะถ้าบางนาตราดเนี่ย
อืม
ถ้ามาบางนาตราดเนี่ยคุณเข้ามาทางเลยหัวเฉียว
อืม
เลยมหาลัยหัวเฉียว
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดคุณมาทาง ลาดกระบังจิ้ม Google มาเลยกันง่ายสุดแล้ว
<laughs> ไม่ต้องอธิบายเยอะ นะ
คุณจะซักผมทำไม
เดี๋ยวเราลองเข้าไปชิมกันดีกว่าครับว่าข้างในเป็นไงครับวันนี้ต้องขอบคุณครับเฮียโจ้ครับวันนี้ก็เป็น เจ้าภาพเลี้ยงให้นะครับเดี๋ยวดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ครับผมก็ ร้านก๋วยเตี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรริมน้ำนะครับแถววัดศรีวารีน้อยนะครับก็บรรยากาศนี่เหมือนตลาดน้ำครับแต่ว่าด้วยทางเข้านะครับก็จะมีร้านขายของกิน หลายร้านอยู่เหมือนกันนะครับของทานเล่นนะครับแล้วก็มีข้าวหมูแดงมีพวกก๋วยจั๊บนะครับมีของแบบชาวบ้านเข้ามาตั้งขายกันครับนี่หมูกรอบร้านนี้ครับเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยมีโอกาสเดี๋ยวจะไปลองให้ดูว่ากรอบขนาดไหนฮะ ของจริงนี่ดูน่ากินกว่าในรูปอีกนะครับแล้วก็บรรยากาศดีนะครับ นั่งลมชิลๆเนี่ยสบายนะครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็ เห็นว่าเปิดมานานแล้วนะครับเราก็เพิ่งได้มีโอกาสลองเป็นครั้งแรกนะครับ บรรยากาศในร้านนี่ดูแบบบ้านๆนะครับรสชาตินี่แบบบอกเลยครับว่า สั่งมานี่ไม่ต้องปรุงเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบ อยากปรุงเป็นสไตล์ตัวเองนะครับก็เรียนเชิญนะครับอันนี้เราสั่งเป็นแบบ บะหมี่แห้งครับแต่ว่าเป็นบะหมี่บางคนก็เรียกบะหมี่เส้นใหญ่บางคนก็เรียกบะหมี่เปาะครับอันนี้ก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวเด็กนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าถ้าเป็นทะเลนี่ สดจริงๆนะสดกว่าร้านที่ขายอาหารทะเลนะครับร้านเขาเนี่ยบอกว่าเนี่ยเป็นบริเวณริมคลองเนี่ยนั่งไปบางทีก็มีเสียงเรือผ่านไปครับอันนี้เป็นเบอร์โทรนะครับโทรไปได้เลยครับก็ยังไงอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามมาได้ครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ